สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้ผม MaGuRosarus ครับ
ครับผม BIGBOSS ครับผม
อยู่กับท่านผู้ชมนะครับกับการแข่งขันวันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันในชุดเรียกว่า
ครับผม เอ่อ First Battle
First Battle นะครับ
ที่ใน In The Street นะครับผม
ใช่นะครับและแน่นอนครับว่า First Battle เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบของ format ที่จะมีแต่แค่ Sword and Shield
ครับผม
นะครับในในการจัดการ์ดเท่านั้นนะครับ
อ่ะใช่ครับ พิเศษหน่อยวันนี้เป็นรุ่นอ่า Junior ด้วยครับผม
Junior นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้รุ่น Junior เราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูการแข่งขันนะครับต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับในส่วนของ Link Trading Post ครับผม
ครับ เค เอ็ม ซี ครับ ผู้จัดจำหน่ายซองคุมการ์ดครับ
Esports Thai League นะครับผู้ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็นำภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับส่งตรงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับ Esports Thai League ครับ
YouTube อี ที แอล Thailand ครับผม
อืมโอเคครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านนายอิน The Street
ครับ
ซึ่งเขาจะจัดแข่งขันกันเนี่ยทุกวันทุกอาทิตย์
คือมียิม battle
ใช่ครับแล้วก็มี
ครับผม
First Battle เข้ามานะครับในบางสัปดาห์
อ่ะนะครับ อ่ะครับใช่ครับ
นะครับ
ก็ก็ต้องติดตามรายละเอียดนะครับทางลิงก์
ก็ ใช่นะครับ
Trading Post นะครับ
ครับผมอันนี้นะครับทีมงานเรามีคู่แข่งขันมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเราต้องไปดูนะครับว่าทีมงานนะครับเราเอาภาพการแข่งขันของน้องๆคู่ไหนมาฝากกัน
ครับ อ่ะนะครับผม
นะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ First Battle นะครับรุ่น Junior นะครับที่ร้านนายอิน The Street ครับเป็นการพบกันระหว่างน้อง Ping-Ann และน้องสกายครับ
ครับผมแหมก็ น้อง Ping-Ann นี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ มีโปเกมอนรอไว้แล้วสอง สองตัวนะครับผม
สลิปน่ารักมาก
ครับผม
นะครับเป็นลายพิกาชูสีชมพูเชีย
อ่ะนะครับก็เปิด
นะครับเปิดมาโอ้โห
น้องสกายเปิดเข้ามาก่อนนะครับ เป็นวาตาชิรากะนะครับเปิดอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าได้เริ่มก่อนนะครับผมก็ใช้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ
Quick Ball เลยนะครับ ทิ้งกู้คืนพลังงานนะครับ เพื่อหาโปเกมอนพื้นฐานได้หนึ่งตัวนะครับ
ครับผม ครับส่วนทาง
คือเริ่มก่อนเนี่ยใช้ support ไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม ส่วนน้อง Ping-Ann ได้เปิดมาค่อนข้างดี เพราะว่าตัวหน้าเนี่ยเป็นพาวันวี
ครับผม
แล้วก็มีตัวรองเรียบร้อยเป็นโมลูเปโกะวี
ครับ อ่าน้องสกายครับหลังจากที่ใช้
นะครับผม
Quick Ball นะครับก็
ครับ
search เป็นมารุเปโกะวีมาครับแหมก็ deck น่าจะคล้ายๆกันนะครับแบบนี้
แหมเป็น คงจะเป็นไฟฟ้าสู้กันนะครับผมก็ต้องดูว่าส่วนประกอบไปอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับผม ครับผม นะครับทั้งฝั่งของน้องสกายครับก็แปะพลังงานไฟฟ้าให้กับมารุเปโกะนะครับแล้วบอกผ่านครับผม
ครับผมก็เข้า turn ของน้อง Ping-Ann นะครับ ก็เริ่ม turn นะครับ ก็เหมือนจะติดเป็น Speed Energy นะครับ ก็เป็นพลังงานพิเศษชุดใหม่ที่มากับชุด
อืม ครับ
Sword Shield นะครับ คือติดให้กับโปเกมอนไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถจั่วได้ถึงสองใบนะครับผม
ครับแล้วก็ใช้ Quick Ball นะครับในทิ้งในส่วนของ
ครับ
Training Court นะครับลงตำแหน่งทิ้งการ์ดเพื่อ
ครับผม
search หาปาร์ตโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือครับ
ครับผมก็จะหยิบมาเป็นตัวอะไรนะครับผมเนี่ย
ต้องดูนะครับว่าจะมีตัวอะไรในเสริมในส่วนของมารูเปโกะนะครับสำหรับน้อง Ping-Ann
แหมนะครับ ก็ไฟฟ้าชุดนี้ก็มีอาจจะเป็นโมรุเปโกะวีอีกตัวหรือเปล่านะครับผมหรือเป็นพาวันเพิ่มอีกตัวนะครับ
อ่าใช่ครับ
หรือจะเป็นตัวอื่นๆนะครับผม ในชุดนี้ก็น่าจะมีสตินเดอร์วีด้วยครับ
อ่าใช่หรือว่าโอ้จะเป็นเภาวันนะครับ
ออกมาเป็นพาวันนะครับผม ซึ่งพาวันเนี่ยก็เป็นตัวโจมตีที่รุนแรงทีเดียว เพราะว่าตีตามพลังงานในสนามนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่าแรกเนี่ยเป็นการเรียกพลังงานจากกองมาด้วย ซึ่งการเรียกพลังงานจากกองเนี่ยสามารถทำให้โอกาสจั่วได้การ์ดอื่นๆที่จะใช้งานมีสูงขึ้นนะครับผม แล้วก็มีการใช้ส่งต่อพลังงานครับ สามารถหาพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผม
อืมนะฮะ
แล้วก็ทำการสับกองนะครับ
ก็ดู ดูจากการเล่นแล้วเนี่ยก็คือมีความรวดเร็ว
ครับ แล้วก็น่าจะเป็นการโจมตีเลยครับ
นะครับ
ด้วยท่าส่งกระแสไฟฟ้านะครับผม
อืม
ซึ่งสามารถนำพลังงานพื้นฐานไฟฟ้ามาติดให้กับโปเกมอนในตำแหน่ง bench ได้ถึงสองใบ
ครับผม
ตามใจชอบนะครับผม
อืมก็จะติดให้กับมารุเปโกะ วี นะครับในการที่จะเรียกว่าเตรียมตัวในสำหรับ
ครับผม
turn หน้าที่จะทำการโจมตีครับ
โอ้โห ถ้าแปลงร่างเป็น วี แม็ก ได้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าไดดิชชาร์จเนี่ยตีแรงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
อือ ใช่ครับว่า
ซึ่งพอดีกับเลือดของวาตาชิรากะเลยนะครับ
อู้แต่ว่าจังหวะนี้ครับน้องสกายครับแก้เกมนะครับด้วยการใช้ในส่วนของแมรี่ครับ
ครับ ครับผมก็สับทั้งคู่จะสับการ์ดในมือนะครับผม แล้วก็เอาไว้ไว้ใต้กล่องนะครับผม
ครับผม
ก็คนใช้เนี่ยจะได้จั่วถึงห้าใบนะครับผม แต่ว่าฝั่งตรงข้ามจะได้จั่วแค่สี่ใบนะครับผม แหม ก็ turn นี้ก็น้องสกายนี้อาจจะต้องหาทางเอาวาตาชิรากะวีลงมาในตำแหน่งจากตำแหน่งต่อสู้ไปตำแหน่ง bench นะครับ
ครับผม
ไม่งั้นนี่อันตรายนะครับผม แล้วก็มีการติดพลังงานพื้นฐานไฟฟ้านะครับ ให้กับโมลูเปโกะวีนะครับเพิ่มนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีโปเกมอนเพิ่มนะครับ แต่ว่าแปลงร่างเป็น วี แม็ก เรียบร้อยครับ เนี่ยนะครับ เป็นโมลูเปโกะ วี แม็ก ที่อยู่แนวหลังนะครับ โอ้โห นะครับน้อง Ping-Ann เข้า turn มาก็แปลงร่างเหมือนกันครับไดนาแม็กเอาเออไม่ใช่เป็นโมลูเปโก วี Max นะครับผม
ครับมาแล้วครับนี่ครับ
ครับ แล้วก็ติดเครื่องรางขนาดยักษ์นะครับให้กับทางพาวันที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ใช้ Quick Ball ครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อหาโปเกมอน พื้นฐานหนึ่งตัวนะครับแหมจะหยิบไปเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นวาตาชิรากะหรือเปล่านะครับ
ครับผม คือตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของน้อง Ping-Ann เนี่ยก็อาจจะต้อง แบบ
แต่ในกองทิ้งเหมือนจะไม่ไม่มี support ที่จะให้เล่นเท่าไหร่นะคือมือเนี่ยโดนแมรีไปเนี่ยเหลือการ์ดแค่ใบเดียวนะครับ
ครับผม อืมนะฮะ
หยิบมาเป็นโมลูเปโกะวีอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นการชาร์จพลังงานรอนะครับ แล้วก็
ก็คือถ้าจะถอยก็คงจะไม่คุ้มเท่าไหร่
อ่ะครับผม
นะครับเพราะว่าต้องแปะพลังงานให้กับพาวันที่ทางออกที่ดีที่สุดก็คือใช้พาวันนะครับในการชาร์จอีกหนึ่ง turn
โอ้แล้วก็กำลังลังเลใจนะครับที่จะใช้การ์ดบนมือใบสุดท้ายคืออาจจะ เก็บไว้เพื่อ turn หน้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนแผนเป็นพาวันก็ได้นะครับ
ครับหรือจะเอาพลังงานแปะให้พาวันไปเลย
อ่ะนะครับ
นะครับแล้วก็อาจจะใช้ท่าในส่วนของส่งกระแสไฟฟ้าไปก่อน
อ๋อ เลือกที่ยังไม่แปะครับใช้ส่งกระแสไฟฟ้าเลยครับเพื่อที่จะมีโอกาสว่า
อืม
ดูก่อนว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็โอ้โหแต่ว่าแปะทั้งหมดให้
ครับผม โอ้แต่แปะให้กับมารุเปโกะสี่ใบเลยนะ
ครับเนื่องจาก
ซึ่งจริงๆนะสามใบก็พอ
อาจจะมองว่า เป็นตัวเก็บแหล่งพลังงานแล้วโจมตีด้วยพาวัน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าถ้าแปะไว้ที่มารูเปโกะวีเนี่ยตัวเลือดบาง
ครับผม
นะครับแค่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็โดน
โอ้แต่ว่าจังหวะนี้น้องสกายครับใช้แมรี่อีกหนึ่งครั้งครับโอ้แต่ว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เล่นจริงๆครับเพราะว่าคือมือของน้อง
ครับ ครับผม
Ping-Ann มีแค่ใบเดียว
อ่ะนะครับก็เป็นการอาจจะเป็นการช่วยน้อง Ping-Ann ด้วยนะครับผม
อือน่าแสดงว่ามือเนี่ยต้องไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็จั่วมานะครับมีโมรูเปโกะนะครับตัวธรรมดา
โอ้ ธรรมดานะครับ
จะลงหรือเปล่านะครับตอนนี้คือพลังงานแปะไปเรียบร้อยแล้วแปะไปที่โมรูเปโกะ วี Max นะครับผมทำให้ turn นี้ไม่สามารถติดพลังงานที่วาตาชิรากะแล้วแล้วหลบหนีได้นะครับผมก็ต้องลงไปว่ามันเติมในสนามครับแล้วก็ต้องผ่านเลยนะครับผม
อืม อ่ะเข้า turn ทางฝั่งของน้อง Ping-Ann ครับก็ใช้เครื่องหอวิวัฒนาการนะครับ search หาโปเกมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการหนึ่งใบขึ้นมือก็เป็นทางฝั่งของมารุเปโกะ
ครับ
วี Max ครับ
มาเป็นตัวที่สองนะครับผม
อ่าจังหวะนี้ครับน้องสกายก็จะทำการตัดการ์ดนะครับแต่ต้องดูครับว่าจะทำยังไงแล้วก็แปลงร่างเลยครับจากมารุเปโกะ
ครับ
V เป็น วี Max นะครับ
ครับผมบนมือนี้ไม่มีพลังงานแล้วนะครับแต่ว่ามี
แต่มีตัวส่ง
กู้คืนพลังงานแต่
กู้คืนพลังงานอยู่
กองทิ้งก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้
ครับ
อาจจะเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าอีกทีหรือเปล่านะครับ
อ่าแล้วก็ใช้ในส่วนของฟูโร่เลยนะครับ
ฟูโลนะครับซึ่งสามารถหาเทรนเนอร์ได้หนึ่งใบนะครับจะเป็น item ก็ได้
ครับ
support ก็ได้นะครับ
ครับผมก็ถ้าเป็นหา item เนี่ยอาจจะเป็นพวกเอ่อตัวส่งพลังงาน
อ่ะนะครับเพื่อมา search ค้นหาพลังงานต่อนะครับอ๋อเป็น
ก็ได้นะครับ โอ้แต่เป็นในส่วนของสับเปลี่ยน
สับเปลี่ยนโปเกมอนเลยครับเพื่อขึ้นไปโจมตีอย่างที่บอกคือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยสามารถน็อกเอาท์วาตาชิรากะได้
ครับ ก็ ใช่และถ้าไม่ทำเท่านั้นนะครับไดดิชาร์จเนี่ยจะโจมตีด้านหลังอีกยี่สิบด้วยนะครับทุกตัว
นะครับ ครับผม แล้วก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับโมลูเปโกะ วี Max นะครับผม
ครับ
จะโจมตีเลยหรือเปล่าครับก็เป็นไดดิชาร์จครับโจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมน็อกเอาท์วาตาชิรากะไปได้แล้วก็ตียี่สิบใส่โปเกมอนในตำแหน่ง bench ของน้องสกายทุกตัวนะครับผม แต่ดูกันว่าน้องสกายจะแก้เกมยังไงนะครับคืออาจจะแก้ด้วยโมลูเปโกะตัวเล็กหรือเปล่าเพราะว่ามีท่าในการล็อกไม่ให้อีกฝั่งใช้ท่าต่อสู้ได้ นะครับผม หรือจะดันบาจินอุนิ V นะครับขึ้นไปนะครับ ซึ่งมีความสามารถโต้กลับแข่งขันนะครับผม
อืม ครับผม
ซึ่งเวลาโดนท่า damage เนี่ยจะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามทอยเหรียญสามครั้งนะครับ ครั้งละครั้งละสามสิบนะครับผมโอ้โหโดนเจ็บ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไว้เขาเรียกว่า
ไปรับหน้า
ไว้รับ damage ไปก่อน
นะครับ แต่ว่าก็ไม่การันตีนะครับ ทอยเหรียญสามครั้งอาจจะออกออกอ่าไม่ได้เลยหมดเลยก็ได้นะครับ แต่รู้สึกจะเป็นโมรูเปโกะตัวธรรมดานะครับ ดันขึ้นไปนะครับ มีท่าตอกย้ำซ้ำเติมนะครับ ซึ่งล็อกท่าให้อีกฝั่งไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม
ใช่ ซึ่งทางฝั่งของ โมโรเปโกะ V Max เนี่ยก็มีท่าเดียว
ครับ เป็นคือได
นะครับ
discharge นะครับผม คืออาจจะต้องเป็นการหลบหนีเพื่อดันตัวอื่นมาตีนะครับผม ซึ่งค่าหลบหนีมารูเปโกะ
แต่ว่า
V Max ก็ไม่ได้ใช้เยอะครับ ใช้แค่หนึ่งนะครับผม
ซึ่งเมื่อกี้แปะไปสี่
อ่ะ
ถ้าหลบหนีก็จะเหลืออีกหนึ่งเออเหลืออีกสามเพื่อโจมตีได้นะครับ
พอดี นะครับผม เพียงแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยยังไม่มีพลังงานที่พร้อมโจมตีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ลงมาเป็นอ่าเป็นร่างกาล่านะครับของซานิโก้นะครับผม
อืม ครับ แล้วก็ใช้ Super Ball ครับ เปิดดูการ์ดเจ็ดใบนะครับ เพื่อหาการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับ
ครับผมอ๋อเหมือนจะมีสามตัวอ่ะอย่าหยิบเป็นยาเลยูตันนะครับผม
ก็น่าจะเป็นยายูอ่าและ ก็เอาไว้ใช้สำหรับในส่วนของการสับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการ์ดบนมือกับในกองบนกองนะครับ
ครับ คือเป็นการฝากการ์ดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่อาจจะโดนป้องกันการโดนแมรีของฝั่งตรงข้าม
ครับ อืม
นะครับ หรืออาจจะเก็บการ์ดไว้เล่นต่อหลังจากที่เราจะแมรีหรือองานวิจัยของศาสตราจารย์ก็ได้นะครับก็ใช้เลยครับชาวปัญญาลิงครับ
ครับผม
สลับการ์ดมือหนึ่งใบกับการ์ด top deck นะครับหนึ่งใบนะครับ แต่ turn นี้นี่ติดพลังงานให้มารูปิโกะแนวหน้าแล้วนะครับผมก็คงเป็นตอกย้ำซ้ำเติมนะครับ
อืมครับผม
ยี่สิบ damage หรือเปล่าหรือจะเป็นเอามารูปิโกะ วี Max ขึ้นไปหวดแลกกันเลยนะครับ ก็เป็นตอกย้ำซ้ำเติมก่อนครับ ยี่สิบ นะครับ ล็อกให้ทางคุณน้อง Ping-Ann นะครับ ไม่สามารถใช้ท่าได discharge ได้นะครับ
อืม นะฮะ แต่ว่าทางทางฝั่งของน้อง Ping-Ann เองครับ เข้า turn มา
โอ้เข้า turn มาแต่ว่าตัวหลังยังไม่มีตัวไหนที่มีพลังงานพร้อมนะครับผม
โอ้โหมีสับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ อืม ต้องดูนะครับว่าจะมีการ์ดจั่วหรือเปล่า
อาจจะ อาจจะเป็นการหนีมารูปิโกะ วี Max ลงมาก่อนแล้วก็สับเปลี่ยนขึ้นไปอย่างเงี้ยสถานะที่โดนตอกย้ำซ้ำเติมจะหาย
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ
ครับผม
ใช้เป็นสับเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ดันพาวันขึ้นไปนะครับ ซึ่งมีพลังงานอยู่แค่ลูกเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่พร้อมโจมตี
อืม ในมือของน้อง Ping-Ann เองเนี่ยก็ยังไม่มีการ์ดจั่วนะครับ
ครับ
โอ้โห อันลำบากนิดนึง
นี่เป็นคำสั่งของบอสนะครับ อาจจะต้องเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าเติมพลังงานก่อนแล้วโอ้มีนี่ครับ
อุ๊ยแต่ว่ามี
สลับ
สับเปลี่ยนพลังงาน
ครับผม
นะครับ ก็สามารถดึงพลังงานหนึ่งใบนะครับ จากโปเกมอนหนึ่งตัวนะครับ ไปแปะให้อีกตัวนึงได้นะครับ
อ่ะต้องเป็นพลังงานพื้นฐาน
ใช่ครับผมแต่ต้องดูว่าจะใช้หรือเปล่าน้อง
ครับผม
Ping-Ann
อ่ะนะครับ
ถ้าใช้เนี่ยโมโรปิโกะเนี่ยก็น่าจะโดนการโจมตีของพาวันวีเนี่ยแน่นอนครับน็อกเอาท์แน่นอนครับ
ครับ เพราะว่าตีแรงมากนะครับ ด้วย Lightning Storm นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงนะครับ เพราะว่าด้านหลังของทางฝั่งของน้องสกายเองก็มีส่วนของโมโรปิโกะ
อ่ะ
วี Max เนี่ยรออยู่แล้วครับ
ครับผมก็เป็นสลับการ์ดพลังงานนะครับ ย้ายพลังงานจากอ่ามารูปิโกะ วี Max นะครับ มาที่
อืม
พาวันแนวหน้านะครับผม
ครับผม พาวันนะครับตอนนี้ครับก็น่าจะสั่งโจมตีครับก็ในส่วนของ Lightning Storm ครับ
ครับก็เป็น โจมตีทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ damage นะครับผม
ใช่ครับผม
ก็น็อกเอาท์มารุเปโกะไปได้ครับ take ไปอีกหนึ่งไพ่นะครับ เป็นสามต่อหกไพ่นะครับเอาสกายต้องดันตัว VMAX ขึ้นมาสู้แล้วครับผมตอนนี้
ครับอ่ะจังหวะนี้ครับก็น้องสกายครับก็ลง
ครับ
ในส่วนของเดี๋ยวนะ
อ่า แปลงร่างกาล่าซานิกอนหรือเปล่าครับ
ครับผมกาลาซานิกอนนะครับ
ครับ ซึ่งมีความสามารถร่างทำลายล้าง
ครับผม
เวลาที่ถ้าตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้และโดนโจมตีเนี่ย
อ่า
ก็จะทอยเหรียญ
ครับผมถ้าออกหัว
เอาหัวในฝั่งตรงข้ามก็จะโดนน็อกไปด้วยนะครับผม
โดนลากไปด้วย
ครับผม
นะครับ
ก็
แต่ว่าต้องออกหัวนะ
ใช่ครับผม
คือถ้าเกิดโดนโจมตีแล้วทอยออกก้อยนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ <laughs> นะฮะ จริงๆอาจจะเป็นการเล่นระหว่าง เล่นกับมารูปิโกะ V นะครับ ซึ่งมีท่าโจมตีกงล้อ electric ซึ่งสามารถย้ายตัวเองมาแนวหลังนะครับ
อ่าครับผม
ตีแล้วมันหลบหลังกาล่าซันนิกอนนะครับอันนี้อาจจะเป็นแผนของน้องสกาย
แต่ต้องเป็น
แต่ว่าตอนนี้แปลงร่างเป็น VMAX เรียบร้อยแล้ว
ครับผมต้องเป็น V เท่านั้นนะครับไม่ใช่ V Max นะครับ
ครับผมจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มาลองนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นกาล่าจิโกซากุมะนะครับผมก็ด้วยความสามารถหัวร้อนนะครับ วางเม็ดเคาน์เตอร์หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ใช้ combo กับตะข่ายจับคืนสองใบนะครับ เป็นวางทั้งหมดสาม damage นะครับผมโอ้โห
โอ้โหแล้วแบบนี้นี่คือ ตอนนี้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยสิบแต่ว่าเลือดของพาวันเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดสองร้อยสามสิบ damage ครับ
นะครับ ก็ พอดีอรอดไปได้อีกหนึ่ง turn นะครับผม
ครับผม
แต่ turn หน้าเนี่ย ถ้าถึงจะหลบไปแนวหลังก็โดนท่าได Discharge knock out อยู่ดีนะครับผม
อืมครับ
ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ damage ครับ แล้วก็ตียี่สิบใส่แนวหลังนะครับ ด้วยท่าได Discharge นะครับผม เป็นสงครามมารุเปโกะนะครับสองตัว <laughs> ตีกันนะครับ ก็ตอบ ต้องดูว่าน้อง Ping-Ann จะแก้เกมยังไงครับ
ครับผม
ตอนนี้คือไพ่นำอยู่สามไพ่ขาดอีกสามไพ่คือน็อกมารุเปโกะ VMAX ตัวนี้เท่านั้น ถ้าน็อกได้ก็คือจะชนะเลยนะครับ ก่อนที่น้องสกายจะน็อกเอาท์ส่วนได้นะครับ โอ้แต่หยิบเป็นเล่นเป็นเหมือนจะเล่นคำสั่งของบอสหรือเปล่าครับ
อือหือต้องดูเขาจะใช้คำสั่งของบอสดึงตัวไหนมาครับ
อ๋อแต่ก็ไม่คุ้มนะครับ จริงๆตีฝากทิ้งไว้ที่มารูเปโกะ
ใช่ครับ
VMAX เลยน่าจะดีนะครับก็
อ่าเป็นทางฝั่งของแมรีแทนนะครับผม
ครับ
หรือเปล่าโอ้เดี๋ยวลืมจั่ว
โอ้แต่ลืม ลืมจั่วเข้า
ครับเข้าเชิญลืมจั่ว
turn นะครับผม นะครับ
ไม่เป็นไรนะครับอาจจะมีการลืมกันได้ต้องดูครับน้อง Ping-Ann จะใช้การ์ดอะไรครับและลงในส่วนของวาตาชิรากะลงมานะครับเพื่อจะ
โอ้แต่ว่า ลงมาแบบนี้นี่อันตรายนะ เพราะว่ามารูเปโกะ VMAX เนี่ยตีหนึ่งร้อยแปดสิบได้พอดี
ครับผม
อาจจะโดนคำสั่งของบอส เกะลากไปแล้วก็ตีใส่วัตชิรกะได้นะครับผม
อืม แล้วก็ใช้ส่วนฟูโลอีกหนึ่งครั้งครับเป็นการหาการ์ดอ่า
ครับ
sub item นะครับผม sub trainer นะครับหนึ่งใบ
อ่ะนะครับ ก็มาดูว่าเขาจะหาอะไร โอ้จะเป็นสับเปลี่ยนโปเกมอน
แต่มาใช้กับอะไรเอ่ย
อาจจะจะเป็นการดันมารูเปโกะ VMAX ขึ้นไปโจมตีหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าพลังงานยังไม่พอนะครับ
อ่ะพออยู่ครับ มีมีสามอยู่
อ๋อมีสามโอเคครับผมอ๋อเห็นแล้วครับว่ามีสาม
นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า พอวันเนี่ยเลือดเหลือยี่สิบ
ใช่ครับ
โดนท่าได Discharge
โจมตีใน turn หน้าก็จะน็อกเอาท์
น็อกเอาท์อยู่ดีใช่ครับผม
ครับผม
โอ้โห
อาจจะลืมไป
ครับ
น้อง Ping-Ann นะครับว่าในส่วนของโมรุเปโกะเองเนี่ย
เลยเลยน้องสกายเลยแบบสบายเลยไม่ต้องใช้คำสั่งของบอสนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ตีมารูเปโกะ วี Max ของน้องสกายไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับผมถูกต้องครับ
damage ก็เป็นการกดดันไม่ให้มารูเปโกะ วี Max ของน้องสกายเนี่ยได้ได้อ่าได้ discharge ได้ง่ายๆนะครับผม
อืมก็ต้องแลกกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตีเนี่ยอ่าโอเคแหละน้อง
อ่า
Ping-Ann จะเสียในส่วนของพาวันไปแต่ว่าน้องสกาย turn หน้าเนี่ยก็
ก็จะโดนปิดเกมได้
ใช่ครับผม
นะครับผมต้องดูว่าจะแก้เกมยังไงครับน้องสกายนะครับ หลังจากโดนตีไปถึง สองร้อย damage ใส่มารูเปโกะ วี Max นะครับผม
อืม
ก็ถ้าโจมตี ยี่สิบ ใส่แนวหลังด้วยนะครับ
อ่าจัดมาแจ้งแล้วครับว่าต้องโดนอีกยี่สิบด้วยนะครับ
ครับผมนี่
โอเคนะครับแม่เด็กๆนี่คือน่าจะยังไม่ ขึ้นมัธประถมมัธยมเลยนะครับผมยังอยู่ประถมกันอยู่นะครับ
ครับ <laughs> นะครับผมว่า
อันนี้คือ junior จริงๆนะครับ
แล้วก็ติดเป็น Speed Energy นะครับให้บาจินคุนินะครับผม
โอ้แต่ติด แต่แต่ติดให้กับมาจิคุนินี่อาจจะไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้หรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้จะติดให้ใครนะ
<laughs> ครับ
นะครับ
ครับเพราะถ้าติดให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่โปเกมอนไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้จั่วนะครับผม
อ่าแล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับใน
แล้วก็ ครับ
ดันขึ้นไปนะครับก็เป็น
กาล่าซานิกอนนะครับผม
ครับผมกาลาสนิกอนคือกาลาสนิกอนเนี่ยก็คือเป็นวัดดวงครับกับทางฝั่งของมารุเปโกะของน้องฝั่งน้อง
ครับ
Ping-Ann
อ่ะนะ
คือน้อง Ping-Ann เองก็ตีก็ห้าสิบห้าสิบว่าจะโดนลากไปด้วยหรือเปล่านะครับอ่าก็เป็นการแก้เกมของน้องสกายที่ดี
ครับโอ้แต่ว่า จริงๆน้อง Ping-Ann ถือคำสั่งของบอสอยู่นะครับ แต่เล่นเป็นแมรีนะครับผม
ครับผม โอ้โหซึ่งถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยใช้คำสั่งบอลและดึงในส่วนของมารุเปโกะ
อุ้ย
วี แม็ก ขึ้นมานี่คือ
ก็คือปิดเกมแล้ว
ใช่ครับผมก็น่าจะลืมอะครับผมแบบนี้
นะครับผม โอ้ แหมน่เสียดายแทนนะครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
แล้วโอ้มีโอกาสที่ถ้าตีใส่กาล่าซานิกอนเนี่ยแล้วจะลากตัวเองลงไปด้วย และนี่เกมจะพลิกเลยนะครับจะกลายเป็นน้องสกายเนี่ยขึ้นมาถ้ามีคำสั่งของบอสลากวาตาชิรากะขึ้นมาก็ปิดเกมนะ
ใช่ ครับผม
เพราะว่าตีวาตาชิรากะน็อกเอาท์แล้วก็
อ่า
น็อกเอาท์ทางพาวอนวีที่อยู่แนวหลังได้ด้วยนะครับ
ครับผมและแคชแชมเมอร์จังหวะนี้นะครับไม่สำเร็จนะครับผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับต้องดูครับน้อง Ping-Ann จะตีแล้วโดนทางฝั่งของซานิกอนเนี่ยลากลงไปด้วยหรือเปล่า
โอ้โห ครับผม นะนะครับหรือจะอาจจะไม่โจมตีหรือเปล่านะครับ
อ้าวโจมตีครับโอ้โหแบบนี้
โอ้แล้วโจมตีครับ อุ้ยแล้วเหมือนจะทอยออกหัวด้วย
ใช่ครับความสามารถของกาล่าซานิกอนครับทำงานครับร่างทำลายล้างครับ
ครับ โอ้
โอ้โหน้อง
คือมารุเปโกะ
Ping-Ann เหมือนจะไม่ได้อ่านความสามารถด้วยนะครับน้องสกายมีการแจ้งให้ทราบนะครับว่าทำอะไรได้นะครับผม
ครับ โอ้โหวารุเปโกะ วี Max เลือดยังเรียกว่าเกือบเต็มอยู่เลยนะครับสามร้อย
ใช่ ครับ
อ่าสองร้อยเก้าสิบนะครับโอ้โห
โอ้โหน้อง Ping-Ann นี่ถือ
แต่ว่า ไปเผลอ
ถือว่าโชคร้ายครับ
ตีใส่กับดักนะครับ เหยียบระเบิดนะครับ
ใช่ครับ
ตีใส่กาล่าซานิกอนนะครับ โดนล่างทำลายล้างนะครับ
ครับผม
ซึ่งจะลากมารูเปโกะ วี Max ไปด้วยนะครับ ก็คือน้อง Ping-Ann ได้หนึ่งไพ่นะครับ แต่ว่าน้องสกายจะได้สามไพ่นะครับ
ครับ
จากการน็อกเอาท์ วี Max นะครับผม
ครับผมโอ้โหแล้วแบบนี้ครับสถานการณ์เนี่ยจะพลิกกลับเลยครับเพราะว่า
ครับผม
น้องสกายเนี่ยคือโมรุเปโกะของตัวเองเนี่ยคือตอนนี้ตัวบวมไปหมดแล้วนะครับผม
อ่ะแต่พร้อมโจมตี
ใช่ครับ
แล้วดันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย คือ มีคำสั่งของบอสรอในมือแล้วหรือเปล่า
โอ้โห
ถ้ามีเนี่ยก็คือปิดเกมได้เลยนะครับจะจะลากวาตาชิรากะหรือลากพาวันวีตัวที่บาดเจ็บยี่สิบมาก็สามารถเก็บได้แน่นอน
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมโอ้โห
โอ้แล้ว
แล้วดูครับนี่ครับโอ้โหคำสั่งบอสครับ
นี่ครับมีมีจริงๆครับผม ครับโอ้โห
ลากพาวันวีขึ้นมาครับแล้วพาวันวีเนี่ยเลือดเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบและโดนยี่สิบ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
ครับผม
นี่ครับมารูเปโกะโจมตีแล้วติดพลังงานนะครับ Speed Energy ครับจั่วอีกสองใบแล้วสั่งโจมตีนะครับไดดิสชาร์จครับ
ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบและด้านหลังยี่สิบเรียบร้อยครับโอ้โห้น้องสกาย
โอ ยเรียกว่าพลิกเกมเลยนะครับ
ครับผมโอ้โหเรียบร้อยคือต้องบอกว่าความที่น้อง
โอ้โห
Ping-Ann เนี่ยอาจจะ
ไม่คุ้นเคยกับ
ไม่ได้คุ้นเคยกับ
กาล่าสนิกอนนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ลืมที่จะใช้ในส่วนของคำสั่งบอส
คำสั่ง ครับ
ซึ่งถ้าเกิดน้อง Ping-Ann เช็คบอร์ดดีๆเนี่ย
โอ้โห เอะ
แล้วก็ค่อยๆเลือกขาการใช้เนี่ยน่าจะจบเกมไปแล้ว
ใช่ครับผมแหม
นะครับโอ้โห
เสียดายแทน
พลาดแค่ turn เดียวนี่คือทำให้แพ้ทั้งกระดานเลยทีเดียว
ครับ ครับผมโอ้โหเรียกว่าแป๊บเดียวจากหกไพ่เหลือศูนย์เลยนะ
นะครับ ใช่ครับแต่ก็ต้องชมทางฝั่งของน้องสกายด้วยซึ่ง
โอ้โห ครับ
ตัดสินใจได้ดีในการเอาซานิกอนในส่วนของ
ก็คือ กาล่าสนิกอนขึ้นไปรับหน้าไว้ก่อน
คาราซานิกอนเนี่ยขึ้นไป ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดยังฝืนเอาโมรูเปโกะยืนอยู่เนี่ยคืออาจจะแพ้ไปแล้ว
โอ้โห ครับ
นะครับผมโอ้โหนะครับแต่ก็เนี่ยครับคือรุ่น
ใช่ครับผม
Junior
เอะ
นะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะมีการตัดสินใจที่อาจจะยังไม่ครอบคลุม
ครับ
นะครับยังไม่ได้แบบว่าเช็คทั้งหมดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
เอะ
น้องๆถ้าน้อง Ping-Ann ได้ดูไลฟ์นี้เนี่ยน่าจะมีการเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นอีก
ครับผมก็ยังมีโอกาสแก้มือนะครับในรอบหน้านะครับผม
นะครับ นะครับ ครับผมน้อง Ping-Ann นะถ้าเกิดรอบหน้านี่เช็คดีๆนะเช็คบอร์ดดีๆนะครับ
ครับผม เนี่ยโอ้โห
<laughs> อ่ะโอเคครับแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ครับ
อ่าต่อก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะมากลับมาพบท่านผู้ชมเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลา
ครับ เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม
อ่าที่นี่นะครับที่ eSport Thai League ของเรานะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ Link Trading Post ครับ
ครับ เค เอ็ม ซี ครับผม
แล้วก็ eSport Thai League นะครับสำหรับการแข่งขันถ่ายทอดสดดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดไปพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผม
ครับผม
MaGuRosarus ครับ
ผม BIGBOSS ครับผม
ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ